โลกที่เราใช้เงินซื้อหุ่นยนต์สุดหล่อมาใช้แทนแฟนห่วยๆได้ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง SpoilGun วันนี้เราจะมาสรุปหนังเรื่อง The Unperfect Guy หนังออกฉายปี 2020 ก่อนรับชมผมขอรบกวนเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์แชร์คอมเมนต์และอย่าลืมไปกดติดตาม TikTok SpoilGun ของเรากันด้วยนะครับ และตอนนี้เพื่อนๆสามารถสนับสนุนเราอีกช่องทางง่ายๆ ด้วยการกดปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปกันได้ครับ และถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว ไปชมกันเลยครับ หญิงสาวชื่อสเวตตา เธออาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์กับแฟนหนุ่มของเธอที่ชื่อว่าบอยา บอยานั้นเป็นเทรนเนอร์และไลฟ์โค้ชทางโซเชียลมีเดียต่างๆ ส่วนสเวตตาเองก็เพิ่งจะลาออกจากงานเดิมได้ไม่นาน และตอนนี้เธอก็กำลังสัมภาษณ์งานใหม่ของเธอที่บริษัทขายหุ่นยนต์ยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่ง วาดิมหัวหน้าของบริษัทพอใจในคุณสมบัติของสเวตตามาก และก็รับเธอเข้ามาทำงานในตำแหน่งผู้จัดการหุ่นยนต์ วันนั้นสเวตตาดีใจมาก เธอขับรถกลับบ้านอย่างอารมณ์ดี เพื่อจะไปบอกข่าวนี้ให้แฟนเธอได้รู้ แต่เธอกลับเห็นพฤติกรรมของบอยาที่ดูลนๆแปลกๆ และอยู่ๆก็มีหญิงสาวคนหนึ่งเดินออกมาจากห้องน้ำนุ่งผ้าเช็ดตัวมาเพียงผืนเดียว บอย่าบอกว่าเธอคนนี้เป็นลูกค้าที่มาฝึกกับเขา แต่ใครๆก็ดูออกว่าพวกเขาเป็นชู้กัน แถมยังมีซองถุงยางตกอยู่ที่พื้นอีกด้วย สเวตตาเสียใจ แต่เพราะว่าเธอรักแฟนมากจนทิ้งเขาไม่ลง เธอก็เลยยอมโง่และบอกกับแฟนไปว่าไม่เป็นไร เช้าวันต่อมาบอยากำลังเตรียมอาหารเช้าอย่างหงุดหงิด เขาไม่พอใจที่สเวตตารู้ทั้งรู้ว่าตัวเขาเองนั้นมีชู้ แต่สเวตตากลับไม่ด่าไม่ตีหรือว่าไม่แสดงความโกรธเขาเลยสักนิดเดียว จนกลับกลายเป็นตัวของบอย่าเองที่ต้องรู้สึกผิดและก็ทนไม่ไหว แต่สเวตตาก็ยังยืนยันคำเดิมว่าสีทนได้ จนทำให้บอย่าเองก็ทนไม่ไหวและก็ขอเลิกกับเธอก่อนที่เขาจะย้ายหนีออกไปเอง สเวตตาเสียใจแต่ก็ต้องพยายาม move on วันรุ่งขึ้นสเวตตาเริ่มงานวันแรกของเธอ เธอต้องทำงานกับเพื่อนร่วมงานที่ชื่อว่าวีดและวีดก็อธิบายหน้าที่ที่สเวตตาต้องทำให้เธอได้รู้ งานของสเวตตาก็คือการแกะกล่องหุ่นยนต์ Android ที่มีรูปร่างเหมือนกับมนุษย์ และก็ทำการ sync ข้อมูลของพวกมันเข้ากับแท็บเล็ตที่มากับกล่อง และก็ถามพวกหุ่นยนต์ถึงหมายเลขโมเดลของพวกมัน ถ้าหมายเลขตรงกัน เธอก็แค่สแกนบาร์โค้ดที่ข้างหู และก็ส่งหุ่นไปตรวจสอบความเรียบร้อยอีกห้องหนึ่ง หุ่นพวกนี้น่าสมจริงมาก ทั้งหน้าตารูปร่างและผิวสัมผัส พวกมันถูกโรงงานใส่โปรแกรมบุคลิกภาพ และความสามารถพิเศษเฉพาะอย่างลงไปในหุ่นแต่ละตัวให้ไม่เหมือนกัน เพื่อให้ลูกค้าซื้อไปใช้ตามความเหมาะสมและความต้องการของตัวเอง กล่องแรกที่สเวตตาเปิดออกมาดูมันคือกล่องของหุ่นยนต์นักกล้ามที่ถูกสร้างมาเพื่อเป็นเทรนเนอร์ฟิตเนส เธอเปิดกล่องออกแล้วก็จัดการ sync หุ่นยนต์เข้ากับแท็บเล็ต และคอของมันที่ทำจากเหล็กไทเทเนียมและนาโนชิปก็ค่อยๆเปลี่ยนรูปร่างกลายเป็นคอปกติเหมือนของมนุษย์ หุ่นมันลืมตาขึ้นมาและจ้องมาที่สเวตตาจนทำให้เธอไปต่อไม่ถูกเพราะกำลังอึ้ง หุ่นพวกนี้ถูกออกแบบมาให้ฉลาดมากๆ มันก็เลยสอนสเวตตาว่าเธอจะต้องทำขั้นตอนอะไรต่อ สเวตตาก็เลยทำตามขั้นตอนและส่งมันไปที่ห้องตรวจสอบความเรียบร้อย จากนั้นเธอก็เปิดกล่องหุ่นตัวที่ 2 ซึ่งมันถูกออกแบบมาให้เป็นนางแบบสาวสวยหุ่นดี และมันก็ฉลาดเหมือนกับหุ่นตัวแรกด้วยเช่นกัน สเวตตาเริ่มสนุกกับงาน เธอทยอยเปิดกล่องต่างๆ ตั้งแต่หุ่นยนต์เชฟไปจนถึงหุ่นยนต์นักการเมือง จนกระทั่งเธอเปิดกล่องมาถึงหุ่นยนต์หนุ่มหล่อหน้าใส แต่แทนที่มันจะทำตามขั้นตอนเหมือนหุ่นตัวอื่นๆ หุ่นตัวนี้มันกลับไม่ยอมบอกหมายเลขโมเดลของมัน แถมยังไม่ยอมลุกออกจากกล่องเพราะว่าตัวเองมันฝันร้ายและกลัว สเวตตาคิดว่าหุ่นตัวนี้นั้นน่าจะมีบั๊ก เธอก็เลยตั้งใจจะส่งมันไปที่ห้องตรวจสอบละเอียดอีกทีหนึ่ง แต่มันกลับบอกกับเธอว่ามันกลัวมาก แล้วก็โผล่เข้ากอดสเวตตา สเวตตารีบตามวิทมาช่วยดูเคสนี้ทันที วิทเองทีแรกก็ไม่เชื่อ จนกระทั่งเขามาเห็นเองกับตา เขาก็เลยลองใช้โปรแกรมตรวจสอบมันดู และเขาก็ค้นพบกับหมายเลข error ที่ถูกเขียนไว้ในโค้ดของหุ่นยนต์เป็นหมายเลข error 109 หุ่นหน้าหล่อกลัวมาก เพราะนี่แปลว่ามันจะต้องถูกส่งกลับไปทำลายที่บริษัทเพื่อถอดประกอบเอาไปสร้างหุ่นยนต์ตัวใหม่แทน หุ่นหล่อเริ่มร้องไห้และก็พูดกับสเวตตาว่าชีวิตมันช่างสั้นเหลือเกิน แต่แม้แต่ตอนที่มันกำลังร้องไห้ มันก็ยังชื่นชมในความสวยของสเวตตา เพราะว่าที่จริงแล้วหุ่นตัวนี้นั้นถูกโปรแกรมมาให้เป็นเพื่อนที่แสนดี เป็นทั้งนักรักและก็แฟนผู้ชอบเอาอกเอาใจ หัวหน้าวาดิมถูกเรียกเข้ามาดูเคสนี้ด้วย และเขาก็เห็นว่าหุ่นมันมีตำหนิจริงๆ และตั้งใจจะส่งมันกลับบริษัทแม่ที่ญี่ปุ่น แต่สเวตตาก็แนะนำไปว่าให้เก็บหุ่นหล่อเอาไว้ขายในราคาถูกๆเป็นของมีตำหนิแทน ดีกว่าจะต้องเสียค่าส่งกลับไปฟรีๆ ซึ่งหัวหน้าก็โอเคกับเหตุผลของเธอ และมันก็ทำให้หุ่นหล่อดีใจมากด้วย วันต่อมาพวกเขาเริ่มเอาหุ่นออกมาจัดการแสดงเอาไว้เพื่อให้ลูกค้ามาเลือกซื้อไป วันนี้เป็นวันแรกที่สเวตตาจะต้องเจอกับลูกค้าจริงๆที่เธอต้องขายของให้ได้ แต่เธอก็ไปคุยกับหุ่นหล่อมาว่าเธอไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่พักหลังๆนี้ เพราะว่าเธอเพิ่งจะถูกแฟนทิ้งไปหมาดๆ แต่หุ่นหล่อก็ให้กำลังใจเธอว่าสเวตตานั้นเป็นคนเก่ง เธอจะต้องทำได้แน่ๆ แถมยังด่าแฟนเก่าของเธอด้วยว่าหมอนี่เนี่ยมันงี่เง่าที่ทิ้งผู้หญิงแสนดีแบบสเวตตาไปได้ลงคอทำให้สเวตตาอารมณ์ดีขึ้นมาทันที มีเศรษฐีนีรายหนึ่งเดินเข้ามาดูสินค้า และสเวตตาก็แนะนำให้เธอได้รู้จักกับหุ่นหล่อตัวนี้ ทีแรกลูกค้าทำท่าว่าจะไม่อยากซื้อหุ่นมีตำหนิ แต่พอหุ่นหล่อเริ่มพูดคุยจีบกับลูกค้าและก็ชมว่าเธอสวยน่ารักแค่ไหน แถมยังทำท่าอ่อยเธอแบบเซ็กซี่จนทำให้ลูกค้าร้อนฉ่าไปหมด ลูกค้าก็เลยตัดสินใจซื้อมันไปอย่างรวดเร็ว และก็บอกให้สเวตตาเตรียมจัดเขาใส่กล่องเพื่อรอวันมารับของได้เลย คืนนั้นหลังร้านปิด สเวตตาก็ทำงานอยู่ต่อจนดึก และหุ่นหล่อก็เดินเข้ามาคุยกับเธอ และขอโทษสเวตตาที่เขาทำท่าทางไม่ค่อยเหมาะสมตอนที่ตัวเองจีบกับลูกค้า เพราะว่าเขาห้ามตัวเองไม่ได้ เนื่องจากถูกเขียนโปรแกรมมาแบบนั้น และเขาก็ยังขอบคุณสเวตตาที่เป็นเซลล์ขายที่เก่งจนทำให้มีคนยอมซื้อของมีตำหนิอย่างเขาไป ระหว่างที่คุยกันหุ่นหล่อก็แกล้งแย่ว่าให้สเวตตาซื้อเขาไปไว้เอง เพราะพวกเขาจะได้เป็นเพื่อนกันตลอดไป แต่สเวตตาก็ทำได้แค่หัวเราะแล้วก็บอกไปว่าเธอไม่มีปัญญาซื้อหุ่นราคาแพงแบบเขา หุ่นหล่อเฉลยกับสเวตตาว่าเขาทำท่าทางไม่เหมาะสมแบบนั้นใส่ลูกค้า ก็เพราะว่าเขาจงใจ แล้วก็ไม่อยากถูกขายออกเพื่อจะได้อยู่เห็นหน้าสเวตตาทุกวัน เพราะว่าเขาชอบเธอมากๆเลยหุ่นหล่อค่อยๆโน้มตัวเข้ามาจูบกับสเวตตาในที่สุด แต่สเวตตาก็ต้องรีบผละออกไปเพราะเธอรู้สึกแปลกๆ พวกเขาก็เลยได้แค่ทำการกอดลากันแบบเขินๆ วันต่อมาบริษัทจัดงานเดินแบบเพื่อแสดงสินค้าของพวกหุ่นยนต์ และมันก็สำเร็จไปได้ด้วยดี หุ่นยนต์ทุกตัวถูกขายไปจนเกลี้ยง คืนนั้นหัวหน้าวาดิมจึงดื่มฉลองอย่างหนัก และก็เมาจนขับรถกลับบ้านไม่ได้ วิทย์ก็เลยอาสาจะขับรถไปส่งทั้งสองคนกลับบ้าน โดยระหว่างทางวิทย์ก็ชวนสเวตตาไปดูคอนเสิร์ตที่กำลังจะจัดเร็วๆนี้ทำให้เราได้รู้ว่าวิทย์เองก็แอบชอบสเวตตาอยู่ และทั้งคู่ก็ร้องเพลงด้วยกันอย่างสนุกสนาน พอไปถึงบ้านของสเวตตาวาดิมที่เมาหนักก็ยืนกรานจะไปส่งเธอให้ถึงห้อง แต่เพราะว่าตัวเองเมาจนไม่รู้เรื่อง สุดท้ายเขาก็เลยต้องนอนค้างที่บ้านของเธอ สเวตต้ากลับมาทำงานในเช้าที่สดใส แต่เธอก็ได้เห็นว่าหุ่นหล่อตัวนั้นได้ถูกส่งไปที่บ้านลูกค้าเรียบร้อยแล้ว แม้ว่านี่ควรจะเป็นสิ่งที่สเวตต้าต้องดีใจ เพราะว่ามันคือหุ่นตัวแรกที่เธอขายได้ แต่เธอกลับรู้สึกเหงาแล้วก็เสียใจแปลกๆ แต่แล้วเธอก็ได้รับข้อความวิดีโอจากหุ่นหล่อส่งเข้ามา เพื่อขอบคุณสเวตต้าที่ยอมเป็นเพื่อนกับเขา แม้จะแค่ไม่กี่วันก็ตาม เย็นวันนั้นสเวตต้าทนความคิดถึงไม่ไหว เธอจึงแอบเอาเบอร์โทรของลูกค้ามา และก็โทรหาหุ่นหล่อเพื่อจะคุยกันเรื่องทั่วๆไป และเขาก็เล่าให้เธอฟังว่าลูกค้าบังคับให้เขาใส่ชุดตุ๊กตาสัตว์แปลกๆด้วย และเขาก็บอกว่าเขาคิดถึงเธอมากก่อนที่จะวางสายไป เช้าวันต่อมาลูกค้าได้ซื้อหุ่นหล่อไปก็เข้ามาที่ร้านด้วยท่าทีที่โมโห และก็บ่นถึงพฤติกรรมที่ไม่ดีของหุ่นหล่อ หุ่นหล่อเข้ามาฟ้องสเวตตาว่าเขาไม่ชอบที่ต้องถูกบังคับให้ใส่ชุดสัตว์พวกนี้ มันทำให้เขารู้สึกเสียศักดิ์ศรี จนลูกค้าอารมณ์เสียแล้วก็ตบหน้าหุ่นหล่อไปก่อนจะเดินหนีออกจากร้าน วาดิมขอโทษลูกค้าแล้วก็คืนเงินเต็มจำนวนให้เธอทันที เขาโกรธหุ่นหล่อมากที่ทำให้บริษัทต้องเสียชื่อ และเขาก็เข้าไปทำร้ายหุ่นหล่อไม่หยุดจนสเวตต้าต้องเข้ามาห้าม และก็บอกว่าเธอจะซื้อเขาเอาไว้เอง สเวตต้าต้องไปขอยืมเงินเพื่อนของเธอที่ชื่อว่าคาเทีย และยังต้องไปกู้แม่และคนอื่นๆมาด้วยเพื่อจะซื้อหุ่นตัวนี้ แต่สุดท้ายเธอก็ได้พาหุ่นหล่อกลับบ้านในที่สุด คืนนั้นพวกเขาเตรียมจะเข้านอนและให้หุ่นหล่อนอนบนพื้น ทั้งสองคนคุยกันสนุกสนาน และก็ตัดสินใจกันว่าจะให้เขามีชื่อว่าอะไรดี และพวกเขาก็ตั้งชื่อหุ่นหล่อว่าเยกอ เยกอตื่นเช้าขึ้นมาและทำอาหารแสนอร่อยให้เธอ ส่งเธอไปทำงาน และแชทเข้ามาคุยเล่นกับเธอตลอดทั้งวัน พวกเขาทั้งสองคนค่อยๆตกหลุมรักกัน เย็นวันหนึ่งสเวตตาออกไปเที่ยวกับคาเทียเพื่อนรักของเธอ คาเทียเมาส์มอยอย่างดีใจว่าเธอกำลังจะโดนแฟนหนุ่มสุดบื้อของเธอขอแต่งงาน และเธอก็อยากจะชวนสเวตตาไปร่วมยินดีกับเธอด้วย ด้านของเยกอเอง ระหว่างที่สเวตตาออกไปทำงาน บอย่าแฟนเก่าของสเวตตาก็เดินเข้ามาในบ้าน และก็ถามเยกอว่าเขาเป็นใคร เยกอคิดว่าบอย่าเป็นโจรมาขโมยของ เขาก็เลยต่อยบอย่าไปซะหลายหมัด และบอย่าก็สู้ไม่ได้เพราะว่าเยกอนั้นเป็นหุ่นยนต์ บอย่าเห็นว่าไอ้หนุ่มนี่มันแปลกดี เขาก็เลยชวนเยกอไปท้าดวลแข่งยกข้อกันในสวน และบอย่าก็ไลฟ์ลงในโซเชียลมีเดียของเขาให้ follower ที่ตามเขาเป็นล้านได้เห็นไปด้วย สเวตต้าเองก็ได้เห็นวิดีโอ เธอก็เลยรีบกลับไปหาเยกอทันที แล้วก็ไปเจอว่าทั้งคู่กำลังเมากันอยู่ที่หน้าตึกของเธอ เธอจึงสั่งปิดเครื่องของเขาแล้วก็พากลับเข้าไปในบ้านทันที เธอโกรธเยกอที่เข้าไปยุ่งกับแฟนเก่าของเธอโดยที่ไม่ถามเธอก่อน เยกอล้อสเวตตาว่าเธอยังรักแฟนเก่าอยู่หรือว่าเธอหึงกันแน่ ซึ่งแน่นอนว่าเธอหวงเยกอเพราะเธอหลงรักเขาไปแล้ว และทั้งคู่ก็เข้าจูบกันแบบจริงจังเป็นครั้งแรก คืนนั้นพวกเขาไปที่งานวันเกิดของคาเทียตามสัญญา แฟนของคาเทียชวนให้เธอขึ้นไปบนเวที เธอตื่นเต้นมากและคิดว่าจะโดนขอแต่งงาน แต่หนุ่มนั่นกลับแค่ชวนเธอขึ้นไปร้องเพลงเฉยๆ คาเทียทนไม่ไหวที่ไม่ถูกขอแต่งงานสักที เธอเลยสติหลุดถามหาแหวนและทำให้ตัวเองขายหน้าคนไปทั้งงาน จนเธอต้องวิ่งหนีลงจากเวที สเวตต้ารีบตามไปดูเพื่อนที่ห้องทันที เธอเห็นเพื่อนนั่งร้องไห้ก็เลยบอกให้เยกอคอยเฝ้าคาเทียเอาไว้ ส่วนตัวเองจะออกไปคุยกับแฟนของคาเทียเพื่อให้เขารู้เรื่อง แต่เธอก็เจอกับบอยาที่มาปาร์ตี้นี้ด้วยเหมือนกัน และกำลังไลฟ์สดให้ผู้ชมดูอยู่อีกต่างหาก สเวตต้าไปคุยกับแฟนหนุ่มของคาเทีย และเขาก็เฉลยความจริงให้สเวตต้ารู้ว่าเขานั้นเป็นเกย์ก็เลยไม่ยอมขอคาเทียแต่งงานสักที โดยที่ไม่รู้เลยว่าบอย่านั้นกำลังแอบไลฟ์สดพวกเขาอยู่ พวกเขาเข้าไปหาคาเทียเพื่อจะบอกความจริงทั้งหมดให้เพื่อนฟัง แต่เรากลับต้องมาเห็นว่าคาเทียกำลังถวายบัวใต้โต๊ะให้กับเยกอร์ที่ใต้โต๊ะสเวตต้าสติหลุดทันที แล้วก็คว้าขวดตรงนั้นหวังจะตีหัวคาเทียเพื่อนรัก แต่คาเทียนั้นหลบได้ ขวดก็เลยฟาดเข้าไปที่หน้าของเยกอร์แทน จนทำให้ใบหน้าของเขาหลุดและพังออกมา สเวตต้ารีบพาเขากลับบ้าน และขอให้วีทมาช่วยดูว่าจะซ่อมเขาได้หรือเปล่า หลังซ่อมเสร็จสเวตต้าก็เลยเข้าไปเปิดดูหน้าของเยกอร์แต่กลับพบว่าใบหน้านั้นได้เปลี่ยนเป็นคนอื่นไปแล้ว เพราะว่าพวกเขาไม่มีอะไรสำหรับใบหน้าเดิม สเวตต้ากลับไปทำงานและก็เจอเรื่องแย่ลงไปอีก เพราะการไลฟ์สดเมื่อคืนทำให้หัวหน้าไม่พอใจเป็นอย่างมาก และก็ไล่เธอออกจากงานทันที แต่แม้ว่าตัวเองจะถูกไล่ออก เธอก็ยังขอร้องให้ซ่อมใบหน้าของเยกอให้เธอเป็นครั้งสุดท้าย แต่หัวหน้าก็ไม่ยอม สเวตต้าไปขอความช่วยเหลือจากวีทอีกรอบ เพราะวีทเองแอบชอบเธอเขาก็เลยยอมช่วย พวกเขาแอบเข้าไปที่โกดังเก็บอะไหล่ตอนดึก แล้วก็ไปค้นใบหน้าเดิมของเยกอและก็ได้มันมาในที่สุด แต่กลับโดนจับได้ว่าแอบเข้ามา เพราะว่าหัวหน้าเองก็กำลังเล่นจ้ำจี้กับหุ่นยนต์นางแบบในห้องนี้ด้วยเหมือนกัน สุดท้ายเขาก็ต้องไล่วีทออกด้วยอีกคน แต่เพราะว่าเห็นถึงความเป็นเพื่อน หัวหน้าก็เลยยอมให้พวกเขาเอาอะไหล่ติดมือไปด้วย ระหว่างทางสเวตต้าก็รู้สึกไม่ดีและขอโทษวีทที่เธอทำให้เขาต้องตกงาน แต่วีทก็ให้กำลังใจเธอกลับไปว่าเขาไม่เป็นไร เดี๋ยวก็หางานใหม่ได้ เขาบอกเธอว่าเขาหลงรักเธอมานานแล้ว แต่พอสเวตต้านั้นมีเยกออยู่แล้ว พวกเขาจึงคบกันไม่ได้ ในที่สุดพวกเขาก็ซ่อมเยกอจนได้หน้าเดิมสำเร็จ และทั้งสองคนก็เริ่มคบหากันอย่างจริงจังแบบคู่รัก พวกเขาเริ่มทำช่อง YouTube อัปเดตความสัมพันธ์ของพวกเขาให้ทุกคนดู จนมีคนติดตามมากมายอย่างรวดเร็ว เพราะคนสนใจในความสัมพันธ์สุดแปลกของทั้งคู่ จนวันหนึ่งเยกอก็ขอแต่งงานกับเธอต่อหน้าผู้ชมนับล้าน เธอตอบตกลงและก็ดีใจมาก หลังขอแต่งงานไม่นานพวกเขาก็จัดพิธีแต่งงานกัน สเวตตามีความสุขที่สุดในชีวิต เพราะเธอไม่คิดว่าตัวเองจะมีวันนี้ ในพิธีแต่งงานของพวกเขาก็ได้มีบาทหลวงหญิงมาทำพิธีให้ และเธอก็เป็นบาทหลวงที่สวยเอามากๆ เธอถามเยกอว่าเขาจะรับสเวตตาเป็นภรรยาหรือไม่ แต่แทนที่เยกอจะตอบว่ารับ เขากลับจ้องหน้าบาทหลวงตาเขม็ง แล้วก็จีบเธอต่อหน้าคนในงาน เขาขอเบอร์โทรบาทหลวงต่อหน้าสเวตตาจนทำให้เธอเสียใจและก็อายสุดๆ จนต้องวิ่งหนีกลับบ้านไป เยกอรีบวิ่งตามเธอมาเพื่อขอโทษ และก็บอกว่านี่เป็นเพราะโปรแกรมของเขาที่ถูกเขียนมาแบบนั้น สเวตตาร้องไห้และก็ตะโกนด่าเยกอไปว่าทำไมเขาถึงทำตัวแบบนี้ แต่แทนที่เยกอจะตอบกลับมาดีๆเหมือนทุกครั้ง เขากลับตะโกนด่าเธอไปว่าเธอเป็นพวกอ่อนแอ และวีดก็รีบเข้ามาห้ามเอาไว้พอดี และก็บอกกับสเวตตาว่าที่จริงแล้วโค้ด Error 109 ในตัวเยกอนั้นมันไม่ใช่บั๊กแต่มันเป็นโค้ดปกติของหุ่นรุ่นนี้ ที่จะจำลองนิสัยใจคอของคนที่มันเห็นเป็นคนแรก เพื่อจะได้ทำให้เข้ากันได้มากที่สุดกับลูกค้าที่ซื้อหุ่นไป ที่ผ่านมาเยกอสะท้อนภาพลักษณ์และนิสัยของสเวตตามาโดยตลอด อย่างตอนที่เขามีอะไรกับคาเทียเพื่อนของสเวตตาก็เพราะว่าสเวตตานั้นอยากให้เพื่อน move on จากแฟนเก่าให้ได้ เยกอก็เลยทำตามโปรแกรม คือช่วยให้คาเทียลืมแฟนเก่า และก็มาเป็นชู้กับเขาแทน แม้แต่ตอนนี้ที่เขากำลังตะโกนด่าเธอ ก็เพราะว่าสเวตตาตะโกนด่าเขาก่อน เยกอจึงสะท้อนภาพนิสัยนี้กลับไปหาเธอตามโปรแกรมก็เท่านั้น เยกอรู้ดีว่าเขาจะต้องทำให้เธอเจ็บปวดตราบใดที่เขายังอยู่ในชีวิตของเธอ เขาเอารีโมทของตัวเองไปให้เธอ แล้วก็ขอร้องให้สเวตตาปิดเครื่องเขาและส่งกลับไปที่โรงงานที่ญี่ปุ่น พวกเขาจูบลากันเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่สเวตตาจะกดปุ่มปิดเครื่องลง 6 เดือนต่อมาสเวตตาตื่นเช้ามาและก็ลงมาข้างล่าง และเราก็ได้เห็นว่าวีทกำลังทำอาหารเช้าให้เธออยู่ เพราะว่าตอนนี้พวกเขาทั้งสองคนคบหาเป็นแฟนกันแล้ว ระหว่างที่กินอาหารเช้าด้วยกันก็มีข้อความของเยกอส่งมาหาสเวตต้าเป็นครั้งแรกหลังจากที่พวกเขาไม่ได้เจอกันมาตลอด 6 เดือนสเวตต้าเข้าไปนั่งดูวิดีโอในห้องน้ำคนเดียว เยกอบอกว่าตอนนี้เขามีความสุขดีที่ญี่ปุ่นและเขาจำทุกเรื่องราวความสุขตลอดเวลาที่เขาเคยได้อยู่กับเธอและมันก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาสเวตต้ายิ้มอย่างมีความสุขโดยมีเยกอกำลังร้องเพลงและก็เต้นให้เธอฟังอยู่ในโรงงานที่มีหุ่นมากมายเรียงรายเต็มไปหมด และหนังก็จบลง